ก็ผมรับประเด็นของ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดไปที่จะไปขับเคลื่อนในส่วนนี้นะครับ ก็ผมก็ขอเริ่มต้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอที่จะรับฟังก่อนนะครับว่าในพื้นที่ของท่านเนี่ยมีปัญหามีประเด็นอะไรยังไงบ้างยังไงอยากฝากอะไรยังไงเชิญเลยครับ
ครับในลำดับแรกเนี่ยขอเป็นเจ้าของพื้นที่ก่อนก็ได้ฮะเชิญเลยฮะท่านนายกเทศ ครับ มนตรีเทศบาลอัคคะคำนะครับเชิญเลยฮะ
ครับขอบคุณครับ ผมนายสุนทรธรรมสารโปนะครับนายกเทศมนตรีตำบลอัคคำก็คืออยากเสนอปัญหาเนาะปัญหาและอุปสรรคและความต้องการ ว่าปัญหาของทางเทศบาลตำบลอัคคำก็มีคือหนึ่งปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคบริโภค ในเรื่องของปริมาณไม่เพียงพอ และปัญหาที่สองก็คือปัญหาในเรื่องคุณภาพของน้ำอุปโภคบริโภคเนื่องจากว่าน้ำประปาของเราเป็นน้ำใต้ดิน น้ำบาดาลมันจะมีอะไรนะหินปูนในการ ไปเกาะท่อและมีปัญหาตามมาก็คือแต่ละปีจะมีท่อตัน แทบจะทุกปีนี่คือปัญหา หนึ่งน้ำไม่เพียงพอแล้วก็คุณภาพของน้ำก็ไม่ได้ฤดูแล้งหน้าแล้งนี่ปัญหาน้ำประปาจะขาดว่าน้ำใต้ดินจะน้อยลงและความต้องการของพี่น้องหน้าแล้งต้องการใช้น้ำมากเนื่องจากเป็นฤดูร้อนบ้าง มันก็ฤดูร้อนมันก็ต้องใช้น้ำเยอะแต่ปริมาณน้ำมันน้อยลงนี่คือสี่บ่อถ้าหน้าฝนมันจะเยอะอยู่พอใช้ น้ำใต้ดินจะเยอะสูบขึ้นมาได้เยอะในปริมาณที่พอเพียงอยู่แต่ว่าพอฤดูแล้ง พอฤดูแล้งนี่มาออกมาลงบ่อตรงนี้แล้วสูบขึ้นผมว่าน่าจะเพียงพอ ในเขตพื้นที่รอบในปัญหาของเราก็คือเกี่ยวกับว่าเราเนื่องจากเรามีบ่อบาดาลแล้วเรามี แท้งประปา เราผลิตน้ำ ผิวดินอยู่แล้วแต่เราไม่สามารถผลิตน้ำผิวดินได้เนื่องพอหน้าแล้งน้ำก็ขาดไม่สามารถที่จะ ทำตรงนี้ได้จึงก็อยากจะให้เรา ได้ทางหน่วยงานที่เหนือมาดูแลก็ที่รองรับที่บ้านจะเป็นโคลนตมเนี่ยคือการผลิตน้ำของเราอาจจะไม่มีความรู้หรือว่าถังน้ำของเราเป็นยังไงผมก็อันนี้ยังไม่ทราบก็อยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบลงมาดูแลในจุดนี้ให้ด้วย เพราะว่าปัญหาของเรามันมีเยอะถ้าผลิตได้ก็จริงหน้าฝนแต่ว่าน้ำมันไปตกตะกอนอยู่ที่โอ่งชาวบ้านเขาก็ด่าเราว่าใช้น้ำในการผลิตในการเกษตรได้ด้วยเพราะว่ามันมีคลองสูบน้ำขนาดเล็กอยู่มาพักไว้หนองแสงอย่างนี้ก็มันก็สามารถดำเนินการได้อยู่ถ้าขุดเจาะ
ทำนาปังนะครับ น้ำไม่เพียงพอในการทำนาปัง แล้วก็มีส่วนหนึ่งในช่ ช่วงนี้ก็ในวันนี้ทางชลประทานก็มาทำคลองสูบน้ำระบบท่อ กำลังดำเนินการสำรวจนะครับวันนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็มี แหล่งน้ำทางประวัติศาสตร์มันจะมีเยอะนะครับแต่ในการดูแล
นะครับทางตำบลกำแพงประมาณ7หมู่บ้านนะครับต้องอาศัยลำน้ำเตาในการทำน้ำประปา นะครับแต่ ลำน้ำเตาเนี่ยเป็นคลองนะครับเป็นคลองเล็กๆนะครับเวลาช่วงนี้ก็ตื้นเขิน นะครับไม่ได้รับการขุดไม่ได้รับการ ดูแล นะครับ ก็ทำให้น้ำขาดแคลน นะครับในช่วงฤดูแล้งนี่เป็นปัญหามากที่สุดครับคือ ตอนนี้ผมก็ ระดมพอดีมี พวกนายทุนชอบไปปลูกแตงโมนะครับในช่วงนี้ใช้ระบบน้ำหยด ผมก็ได้ครับอยากขุดลำน้ำเตาแต่ ให้กว้างขึ้นลึกขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นที่เก็บน้ำในการใช้น้ำอุปโภคบริโภคและน้ำในการเกษตร นะครับและพวกสัตว์เลี้ยง นะครับ แล้วมีหน่วยงานที่ลงไปก็คือทางกรมชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับขึ้นไป เก็บน้ำที่หนองแม่ปากแม่วันที่บ้านห้องทรายหมู่ 4เพื่อจะทำเป็นที่เก็บน้ำไว้ให้ ประชาชนนะครับได้ใช้ตรงนี้ท่านก็ ดำเนินการอยู่แต่ไม่ทราบว่า
หลายเรื่องเนาะ แต่มันก็คงต้องไปเริ่มต้นจากการที่มันมีใช้ระบบของเก่าอยู่ก่อนใช่ไหมมันก็ต้องไปแก้ตรงที่สถานีสูบตรงที่ให้มันได้ก่อนเนาะ แต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยในพื้นที่อื่นๆในกรณีพื้นที่อื่นๆอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องมาดูสถานีที่จะเข้ามาในระบบส่ง ถูกไหมครับ ก็อีกก็สอง ก็เป็นสถานีสูบ2 กิโลไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนี้ไง มันใช้พลังงานเยอะแล้วมันก็สูบได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะเข้าใจไหมเราจะทำยังไงให้มันเสียกว่านะครับให้เป็นตัวอย่าง อันหนึ่งก็พื้นที่นี้ทำให้เป็นเคสตัวอย่างในฐานะที่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าระหว่างไปซ่อมให้มันใช้งานได้อยู่แล้วแต่เราไม่ได้ทำไงนึกออกมาเราก็ใช้วิธีการที่เอารถน้ำไปแกะผมว่ามัน
ครับขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ คือโครงการ ลอกตัวนี้เนี่ยเราขอไป DPOP ไว้นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าไปไม่ผ่านวัดไม่ผ่านนะครับ ก็เลยไปส่ง
เอ๊ะแล้วท่านซอยแบ่งที่จะทำขุดลอกที่จะของงบกลางให้มันแล้วเสร็จภายใน 120 วันอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอทำไมจะต้องไป
ของผมมี 15 หมู่บ้านนะครับ พอดีมี ประปาที่ มาตรฐาน ของส่วนภูมิภาคนะครับมี 3 แห่งนะครับ พอดีก็ พี่น้องประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนในส่วนของเรื่องน้ำ ประปา แต่ว่าในส่วนของเรื่องของ การขุดลอกนะครับ ก็เคยส่งโครงการเข้ามานะครับ ก็ไม่ได้เรียน ในส่วนของที่ประชุมเรานะครับ เรื่อง ลำน้ำเสียวแล้วก็ลำน้ำมูลนะครับ ผมจะอยู่ระหว่างตรงกลางนะครับ ในส่วนนั้นก็เลย ฝากดูแลในส่วนของเรื่องงบประมาณนะครับ 3 ตัวนะครับในประปาที่ พี่น้องให้บริการนะครับ หลังจากนั้นไม่ หลังจากนั้นก็ไม่มีประปานะครับทุกวันนี้ก็ผมใช้ในส่วนของ สูบ
น้ำต้นทุนครับ
โอเคขอบคุณครับ ครับ เชิญครับมีท่านใดอีกไหมครับถ้าไม่มีเราจะได้ลงพื้นที่
ที่เนินเขา นะครับทางทิศใต้ก็คือติดกับลำน้ำชี เมื่อถึงฤดูฝนเนี่ยน้ำจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้เนี่ยจะเป็นน้ำไหลหลาก นะครับน้ำไหลหลากฉะนั้นพื้นที่ ที่เป็นน้ำท่วมซ้ำซากน้ำท่วมแทบทุกปีถ้ามีปริมาณฝนมากหรือมีการระบายน้ำจากโซนเหนือจากทางชัยภูมิขอนแก่นมานะครับก็จะประสบกับปัญหาน้ำท่วม แล้วก็ จะมีอยู่จุดหนึ่งที่สามารถที่จะพัฒนาเป็นแก้มลิงได้ก็คือบริเวณหนองหิน ที่ ติดต่อกับ3ตำบลนะครับจะมีตำบลสะอาดตำบลดอนโกงตำบลเชียงใหม่ นะครับที่ จะได้ใช้ประโยชน์จากหนองหินตรงนี้นะครับเนื้อที่ประมาณ100 กว่าไร่นะครับ อาจจะถึง200 ไร่ด้วยนะครับเชื่อมต่อไปที่ลำห้วยปากปลาขาวแล้วก็ลงที่ลำน้ำชีนะครับตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มัน สามารถที่จะพัฒนาเป็นแก้มลิงได้นะครับเมื่อตอนพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะพัฒนาเป็นแก้มลิงได้แต่ว่าใน
เป็นพื้นที่ใคร เป็นพื้นที่ใคร
เป็นพื้นที่สาธารณะ
พื้นที่สาธารณะต้องเปลี่ยนกับทางท่านผู้ว่าเป็นการใช้ประโยชน์ประเภทการใช้ประโยชน์
ที่จะมา สำรวจออกแบบแล้วก็ ศึกษาผลกระทบอะไรต่างๆตรงนี้เพราะว่าพื้นที่มันใช้งบประมาณเยอะ
62 ไร่ถูกไหม กี่ไร่อะ
100 กว่าไร่
100 กว่าไร่
ลง อะไรลงนะ
ลดลงครับพื้นที่
ดอนลง
ลดลงครับ
ดอน ดอนโกน
ดอนลงครับดอนลง นะครับ ในส่วนที่ กุดจับนะครับตอนที่มีหนังสือแจ้งมานะครับเกี่ยวกับแผนนะครับ ใช้งบประมาณใช้เริ่มก่อสร้างตามแผนนะครับปี 2567 นะครับอันนี้คือ หนังสือแจ้งมาเฉยๆแต่ไม่ได้สร้างแน่นอนนะครับแล้วก็จะรวมกับของ
เฮ้ยช่องเจ็ดนั่นมันเขา
ครับ
เฮ็ดหยังดอกน้อยๆกินแต่ข้าว
เขามันอยู่ในภูเทือกเขาภูพาน
Water plan ไม่ได้
ก็ใช้ระบบไทย water plan และไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นพื้นที่สาธารณะมันเป็นแหล่งน้ำตรงเนี้ย มันมีเอกสารว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะอยู่ไหม ไปเอาที่ไหนใครเป็นคนเริ่มทำจากเนี้ยใครเป็นคนเริ่มทำทีแรก
นสรไม่มีใช่ไหม
คนทำทีแรกนะเป็นพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เสนปัญญาธโรที่มา ก่อตั้งหมู่บ้านนี้
หน่วยงานไหนมาเห็น
ก็ชลประทานครับมาทำ
เริ่มเดิมทีเลยใช่ไหม
ชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ดเรานี่แหละ
สมัยก่อนทุกวันนี้ก็ถ่าย
ไอ้เรื่องไถ่โอนมา
กล้องมันพี่ครับลงมาหน่อย ผมขอนิดนึงได้ไหม
ลำดับแรกเนี่ยก็คือว่า น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในฤดูแล้งเนี่ยไม่เพียงพอนะครับแล้วเดิมการประปาตรงนี้เนี่ยก็ใช้น้ำผิวดินแต่ในเรื่องของ แหล่งน้ำผิวดินเนี่ยค่อนข้างที่จะตื้นเขินเพราะฉะนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำผิวดินเนี่ยคุณภาพน้ำค่อนข้างที่มีตะกอนเยอะ นะครับก็ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของทางเทศบาลนี้ดำเนินการไปลำดับแรกก็คือในเรื่องของการที่ไป ขุดเจาะบ่อบาดาลแล้วก็ใช้น้ำบาดาลในเรื่องของการกระจายน้ำไปให้พี่น้องประชาชนแต่น้ำบาดาลเนี่ยก็มีปริมาณไม่มากนะครับก็ไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นต้องหันกลับมาในเรื่องของการสร้างความยั่งยืนก็คือในลำดับแรกก็คือต้องขุดลอกของแหล่งน้ำนี้เพื่อจะให้มีปริมาณน้ำต้นทุนอย่างเพียงพอ อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องมาดูพัฒนาในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการกรอง นะครับเพื่อจะให้มีน้ำมีคุณภาพส่งไปให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ก็ได้ประสานทั้งการประปาส่วนภูมิภาคในการที่จะมาให้องค์ความรู้แล้วก็มาดูเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางเทศบาลในเรื่องของระบบการกรองในระบบการผลิตน้ำประปาที่มีคุณภาพ ส่วนในเรื่องของการขุดลอกในพื้นที่นี้เนี่ยก็ฝากให้ทางกรมทรัพยากรน้ำได้เข้ามาดำเนินการในส่วนนี้นะครับ ทั้งนี้ในส่วนของที่ จะเป็นประเด็นอยู่ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของพื้นที่นะครับ ในเรื่องของการอนุญาตใช้พื้นที่นี้เนี่ยทางจังหวัดนะครับก็จะรับเป็นเจ้าภาพในเรื่องของการที่จะไปดูในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของการอนุญาตในการใช้พื้นที่ตรงนี้ ที่จะมีเอกสารสิทธิ์มาที่จะไปขับเคลื่อน ในเรื่องของการที่จะให้ทางกรมทรัพยากรน้ำนะครับ ในการตั้งงบประมาณที่จะมาดำเนินการขุดลอกให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ
คาดว่าจะได้ทำไหมครับผม
ก็คาดว่า หน่วยงานก็ยินดีที่จะดำเนินการให้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่อยู่แล้ว อย่างที่ผมนำเรียนครับก็ขึ้นอยู่กับว่างบประมาณที่จะได้รับมาตรงนี้เนี่ย เร็วช้าขนาดไหน การที่จะเร็วช้าขนาดไหนก็คือขึ้นอยู่กับกระบวนการในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับ ตรงนี้ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งในการที่จะขับเคลื่อนให้ โดยเฉพาะทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่าน สมศักดิ์เทพสุทินนะครับ ท่านก็กำกับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ และเป็นประธานคณะกรรมการน้ำแห่งชาติ หรือประธานกนช.อยู่แล้ว ท่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะสร้างความยั่งยืนในเรื่องน้ำโดยเฉพาะในเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะมีการที่จะเสนอขึ้นไปหาท่าน ก็คิดว่าทางรัฐบาลก็จะผลักดันโครงการเหล่านี้ให้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
เข้าไปข้างในแล้วแต่ไม่เห็นรายละเอียดอะถ่ายมาใช่ไหมกดมาอยู่เนาะ
คือเดี๋ยวเวลานั้นปุ๊บเนี่ย คือณตอนนี้เราต้องมาดูก่อนว่าหนึ่งคุณภาพน้ำมันยังไม่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ถึงแม้คุณจะเอาน้ำบาดาล คุณภาพน้ำยังไม่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ทางสทนช.เนี่ยต้องมาขับเคลื่อนในเรื่องของน้ำประปาเนี่ยจะต้องได้เกณฑ์มาตรฐานด้วย งั้นการที่มันเป็นน้ำกระด้างที่มันมีหินปูนเยอะเกินนะแบบนั้นมันก็ถือว่าไม่ได้มาตรฐานเนาะ มันก็ต้องมาใช้วิธีการว่ามันจะบำบัดด้วยวิธีการไหนที่เดิมเนี่ย ก็ถามว่ามันยังใช้ได้ไหมก็คือมันจะเข้าไปเหมือนกับไอ้ตรงชี้ไอ้ตรงจุดโน้นก็คือว่าต้องทำน้ำต้นทุน ไอ้ไปพัฒนาไอ้น้ำผิวดินตรงนั้นเนี่ยไปขุดลอกไปทำอะไร แล้ว ระบบบำบัดน้ำผิวดินในเรื่องของให้ตะกอนมันนอนก้นที่น้ำจะต้องใสไปแบบอย่างนู้นเนี่ย มันเดิมทีปกติท่านก็ใช้สารส้มเนาะ คือทางนาโนเทคเขาก็บอกว่าใช้สารส้มมันก็ถูกสุดแล้ว